พาคุณผู้ชมและคุณเอกนรินทร์ค่ะไปดูการจัดงานที่จังหวัดเชียงรายค่ะทางจังหวัดเชียงรายค่ะได้จัดงานอัตลักษณ์อาภรณ์นครเชียงราย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ไทยสู่ระดับโลกค่ะ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายค่ะจัดงานอัตลักษณ์อาภรณ์นครเชียงราย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนากิจกรรมและการตลาดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวกิจกรรมหลักด้านการประชาสัมพันธ์เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวโดยมุ่งเน้นการนำมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านผ้าไทยผ้าถิ่นผ้าชาติพันธุ์และผ้าอัตลักษณ์ของจังหวัดเชียงรายมาต่อยอดเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจรวมถึงสนับสนุนการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นถิ่นสอดคล้องกับนโยบายผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ไทยสู่ระดับโลกโดยเฉพาะอุตสาหกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์ที่ยูเนสโกยกย่องให้จังหวัดเชียงรายค่ะเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านการออกแบบมีนายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานค่ะ
นายพิสารจันทร์ศิลป์วัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายได้กล่าวว่าการจัดงานดังกล่าวมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมทุนทางวัฒนธรรมและกระตุ้นให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรมวัฒนธรรมสร้างสรรค์อย่างครบวงจรกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการแสดงแบบแฟชั่นผ้าไทยผ้าถิ่นผ้าชาติพันธุ์การสาธิตภูมิปัญญาการทอผ้านิทรรศการทอผ้าทอและบูธแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์ผ้าเครื่องประดับของฝากและของที่ระลึกรวมถึงการประกวดออกแบบแฟชั่นซึ่งการจัดงานครั้งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยอนุรักษ์และเผยแพร่มรดกวัฒนธรรมแต่ยังสร้างโอกาสให้กับชุมชนท้องถิ่นนักออกแบบและผู้ประกอบการด้านสิ่งทอของจังหวัดเชียงรายได้มีเวทีแสดงศักยภาพและขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เติบโตอย่างยั่งยืนครับ
อืม
สอดคล้องกับผ้าไทยใส่ให้สนุกและ
อืม